ส่วนที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเชิงรุก ไปเจอแรงงานเมียนมา10 คน
อืม
ซ่อนตัวอยู่หลังวัด
อ้าว
คือแอบหลบมายังไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนอย่างไรเนี่ยค่ะ ที่วัดดอนตูม 11 โมงเช้าค่ะ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบวัดดอนตูมในจังหวัดนครปฐมเพราะมีคนมาแจ้ง เจอแรงงานชาวกัมพูชาขออภัยไม่ใช่เมียนมานะคะ กัมพูชานะคะ มาซ่อนตัวอยู่หลังกุฏิพอนำกำลังไปถึงเนี่ยปรากฏว่าเป็นผู้ชาย 5 คน ผู้หญิง 2 คน แล้วก็เด็กอีก 3 คน รวมทั้งหมดแรงงานกัมพูชา 10 คนนะคะ นางวรรณการข่าวลาภแรงงานจังหวัดนครปฐมบอกว่า พอผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยสั่งการให้ตรวจสอบแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 แล้วก็อาจจะมีการเชื่อมโยงกับพ่อค้าแม่ค้ากุ้งทะเลสดที่จังหวัดสมุทรสาคร ก็เลยออกตรวจสอบเชิงรุกเลยค่ะอย่างต่อเนื่อง จากการตรวจสอบเบื้องต้นทั้ง 10 คนไม่มีหลักฐาน ไม่มีหนังสือเดินทาง และไม่มีการตรวจคัดกรองโรคนะคะ เขาบอกว่าเขาเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ มาจากกทมนะคะ ไปทำงานก่อสร้างที่นครปฐมแล้วนายจ้างอ่ะอีกแล้วนะคุณ
ค่ะ
เอาเขามาปล่อยทิ้งไว้ในวัด ก็อาจจะด้วยกลัวเรื่องเพราะตอนนี้ตรวจสอบเชิงรุกทั้งหมดเลยเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวเราก็อ่านข่าวอะไรนี้มาหลายข่าวแล้วนะคะ
ใช่
ที่ นายจ้างเนี่ยเอาแรงงานต่างด้าวที่ตัวเองอ่ะรู้ก็รู้ว่าเอาเข้ามาแบบผิดกฎหมายอ่ะแล้วเอาเข้ามาทำงานใช้งานเขาอ่ะ
เออ เออ
พอถึงเวลาก็เอาเขาไปปล่อยทิ้งแบบไม่ดูดำดูดีแบบนี้อะค่ะ ตอนนี้ประสานไปยังนายจ้างของแรงงานกัมพูชาเหล่านี้แล้วนะคะว่าให้นำหลักฐานมาแสดง จนกระทั่งบ่ายโมงนายจ้างก็เอาหลักฐานมาแสดงตัว แล้วก็รับตัวกลับไปแล้ว แต่เดี๋ยวอันนี้ต้องดูด้วยนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขาเดินทางเข้าประเทศมาแบบผิดกฎหมายเนี่ยนายจ้างเองก็มีความผิดเหมือนกัน อันนี้อาจจะต้องดูว่าต้องขยายผลไหมว่าเข้ามาได้ยังไงมาทางไหนผ่านใครมา
ค่ะ ใช่